คนที่อยากจะก้าวเข้ามาทำพวกสต็อกนี้นะครับ เรื่องที่เป็นล่าสุดที่มันเกิดขึ้นอะไรเราไม่ต้องไปคิดอะไรละเรามาคุยกันวันนี้นะครับอ่ะคำถามแรกนะครับคำถามนี้ก็คือว่าแนวความคิดนะครับในการถ่ายภาพในแนวแบบฉบับของแอนที่ว่าเป็นยังไงบ้าง
<clears throat> แนวแนวส่วนตัวผมเล่าเล่าอย่างนี้ดีกว่าว่าคือแรกๆที่ถ่ายภาพเนี่ยเราคือคือการเป็นช่างภาพเนี่ยมันก็เป็นงานงาน
อืม อืม
art เนาะเราคือเราเราสร้างสรรค์งานศิลปะที่เป็นภาพถ่ายก็ก็จะเคยมีความอยากเป็น
อืม
artist แล้วไอ้ความอยากเป็น
อืม
artist เนี่ยมันก็จะพยายามพยายามหาว่ามุมมุมมองหรือว่าจุดขายของเราคืออะไรคือเวลาถ่ายอะไรเนี่ยจะคิดอะไรจะเป็นจุดขายหรือเป็น
อืม
signature หรืออะไรอย่างนี้
อืมอืม
แต่ว่าพอพอทำงานทำงานไปนานๆเข้ามากๆเข้าเนี่ยมันมันก็จะมาเจอว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญจริงๆนะเราควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการเป็น
อืม อืม
storyteller มากกว่ามากกว่ามากกว่ามานั่งหามานั่งหาความเป็น
อื ม
signature ของเราคือเคยมีเคยมีรุ่นพี่ในวงการนี่แหละเขาบอกว่าคือแต่ละคนก็จะเป็นอย่างเงี้ยพยายามหาหาหาว่าอะไรคือแนวทางของเราทำสต็อกก็จะหาว่าอะไรคือแนวทางของเราถูกไหมแต่ว่าพี่คนเนี้ยเขาก็บอกว่าแนวทางไม่ต้องหาหรอกแต่ว่า
อืม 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 อื ม
ให้ให้เอาเวลาไปลงกับการทำงานเริ่มต้นเนี่ยก็ทำงานหลายๆแบบแล้วงานแบบไหนที่มันเข้ามือเรางานแบบนั้นน่ะเราก็จะเริ่มทำมันมากขึ้นบ่อยขึ้นแล้วงานนั้นก็จะดีขึ้นเองนั่นน่ะก็จะกลายเป็น signature ของเราขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ต้องหาเลย
อืม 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 คือเหมือนเหมือนกับว่าเป็นผลงานของเราที่สามารถที่จะไปคุยกับลูกค้าได้ใช่ไหม
อะไรอย่างนั้นใช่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 มันมันจะมาจากการทำงานมันไม่ได้มาจากการที่เราไปเดินเจอไม่ใช่เราไปถ่ายแล้วมันเป๊ะขึ้นมาไม่ใช่มันจะได้มาจากประสบการณ์ได้มาจากได้มาจากระยะเวลาในการทำงานซึ่งซึ่งบางทีมันไม่ใช่เราต้องไปพยายามสร้างอะไรขึ้นมาแบบนั้น
ประมาณนั้นแล้วกันอืมอืมอืม อืม อืม อืม
เรียกได้ง่ายๆว่าทำงานไปเนี่ยเดี๋ยวจะเจอเองถ้าทำงานมากพออืมงั้นผมจนทุกวันเนี้ยก็เลยกลายว่าทำงานโดยที่เราไม่ได้สนใจเรื่องนั้นละงั้นถ้าถ้าใครมาถามบางทีมันก็จะมันก็จะตอบไม่ค่อยออกนะมันคืออะไรอะไรเงี้ยเพราะเพราะเราเราเหมือนกับเราทิ้งเรื่องนี้ไปได้แบบ
อื ม
ห้าหก ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอืมมันก็เลยเหมือนกับถ้าถ้าใครมาถามอะไรเป็นชั้นพี่อันก็ลองดูว่าถ่ายภาพคนมั้งอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ผมแต่เวลาทำงานเนี่ยผมก็จะนึกถึงว่าเรากำลังเล่าเรื่องอะไร
อืม อืม
เราเราเราอยากจะเล่ายังไงเออมันมันจะออกมาเป็นแนวนี้มากกว่า
อืม อืม อันนี้คือความคิดของของตัวแอนเดี๋ยวนะพี่ถามย้อนไปนิดนึง
ครับ
สมัยก่อนแอนทำอะไรอยู่ ไม่ใช่ไม่ว่าไอ้มามามาก่อนที่จะมามาถ่ายรูปแบบเนี้ย
แล้ว ก่อนจะมาถ่ายรูปเป็นอาชีพเป็นก็เป็นพนักงานบริษัทครับเป็นพนักงานบัญชี
คือเรา อ่า ก็ไม่ไม่ได้เป็นสายช่างภาพโดยตรง
ไม่ครับเรียนบัญชีมาจบมาก็ทำงานใน
โอ้
องค์กรที่เอ่อทำทำอยู่ เอส ซี จี ครับ เอส ซี จีทำบัญชีอยู่ใน
เออ
เอส ซีจี
พี่ว่า พี่ว่าแปลกว่ะแปลกแบบพี่ก็งงว่ะมันหลายหลายคนมากๆอะนะเหมือนกับว่าจบวิศวะมาจบบัญชีมา บางคนบางคนจบกฎหมายมานะแล้วบางคนเนี่ยอยู่บนเครื่องบินอ่ะเออมันไม่เกี่ยวกับอะไรกับถ่ายภาพเลยแต่แต่มันเข้ามาตรงถ่ายตรงเนี้ยมาจับตรงนี้ได้อะพี่ก็เลยงงๆนิดนึงเนาะ
ก็ มีหลายคนหลายคนพูดเหมือนพี่หินแต่ว่าผมผมแต่แรกแรกแรกๆตอนที่เริ่มถ่ายรูปเนี่ยรุ่นพี่ในวงการที่เก่งๆเลยนะหลายๆคนเนี่ยผมจะสังเกตว่าจบสถาปัตย์มั่งอะ ใช่เปล่าไม่งั้นก็จบ art มาเลยใช่ไหมผมผมจะเจอหลายๆคนที่เวลาที่เราเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าไงเป็น
อ๋อ
hobbyist อยู่ยังถ่ายรูปอย่างนั้นน่ะซึ่งคนเก่งๆที่เราเจอในวงการในช่วงนั้นน่ะยังไม่ยังไม่ถึงสต็อกนะยังไม่ถึงสต็อก
อื ม อืม
แต่คนที่ถ่ายภาพเก่งๆเราจะเจอว่าเป็นพวกสถาปัตย์เป็นพวกงาน
อืม อืม
interior อะไรพวกนี้แต่ว่า
อืม
พอพอเราก็จะรู้สึกว่าเราก็จะรู้สึกว่ารุ่นพี่พวกเนี้ยแม่งแบบอื้อฮือแม่งมีพื้นฐานมาโชคดีว่ะเรียนเรียนมาเออใช่เขาเขาเรียนอะไรที่มันตรงที่แบบที่มันเป็นประโยชน์กับการถ่ายภาพมาเราเราเรามาแบบเรามาจากบัญชีเราไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายภาพเลยอย่างเงี้ยแต่ว่า
คือเขามีความ artist อยู่แล้ว เออ เออใช่ใช่
พอพอเราพอมาถ่ายภาพจริงๆทำมากๆมากๆมากๆถึงจุดหนึ่งเนี่ยเฮ้ยมันก็ไปได้นะมันก็ไปได้คือเราเรียนรู้ได้อะคือแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันมันไม่ได้อยู่มันไม่ได้ยากจนถึงขนาดที่ว่าจำเป็นจะต้องไปเรียนมาเท่านั้นเออเราสามารถเรียนรู้ได้เรียนรู้จากการลงมือทำเรียนรู้จากการลงคอร์สหรืออะไรแต่จากการลงมือทำเนี่ยผมว่าสำคัญซึ่งซึ่งพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็อยากจะออกมาบอกเหมือนกันนะว่าเออต้นทุนที่เขามีเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันไม่ได้แปลว่าคนคนที่ไม่มีต้นทุนนี้แล้วกันคนที่ไม่มีต้นทุนไม่ได้แปลว่าจะทำไม่ได้ทำได้ครับ
เออ อืม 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 อืมอืม อืม อืม อืม
ได้ครับ
นะครับใครที่มาฟังนี้ก็ลองฟังกำลังใจนะครับสำหรับที่ยังไม่เริ่มทีก็เริ่มเลยนะครับ <chuckles>